สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเกดค่ะ
วันนี้ค่ะข่าวใหม่ข่าวใหญ่ค่ะข่าวใหม่อะเย้โอ้ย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 จะปิดซอยฉลองอ่ะปิดซอยฉลองนะ
ซอยเลยเหรอ
อ่าฉลองอะไรเรื่องอะไรยังไง
อ่าโอเค ฉลองน้องเกดน้องเกดสอบติดมหนึ่งแล้ว
ฮะแถลงหน่อยสิ อ๋อสอบที่โรงเรียนใหม่อะฮะโรงเรียนอะไรโรงเรียนอะไร
ใช่ค่ะ ปัญญารัตน์ค่ะ
ปัญญารัตน์
ปัญญารัตน์เหรอครับปัญญารัตน์นี่เป็นโรงเรียนอะไรยังไง
เป็นโรงเรียน
เป็น
High School
High School English Program มหนึ่งถึงม
High School ก็คือมีแค่ มหนึ่งถึง
หก
มหกนะคะ
ใช่ค่ะ
คลิปที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราไปทำคลิปว่าเราเตรียมตัวสอบใช่ไหม
อันนี้คือการสอบครั้งที่สอง
นะคะจริงๆแล้วเป็นไงฮะสอบครั้งแรกเป็นไง
ครั้งแรกไม่ติดค่ะ
พูดค่ะพูดฉลูขานถอก
<laughs> คือจริงๆเขาสอบสามวิชา
ใช่อังกฤษวิทย์คณิต
ซึ่งอะไรบ้าง
ครั้ง
อ่า
ซึ่งรอบแรกประกาศเสร็จ
แรกหนู สอบสัมภาษณ์สอบ
เออ
วิทย์แล้วก็สอบอังกฤษผ่านไปแล้วเหลือแค่คณิตครั้งที่สองก็เลยไปสอบซ่อมคณิตแล้วก็
อ๋อครั้งครั้งครั้งแรกนี่ตกเลขนะฮะบวกลบบวกลบเลขไม่เก่งอะฮะ
อืม
ถึงมันยากกว่านั้นใช่ไหม
มันยากกว่านั้นเยอะ
<laughs> อ๋อแล้วไงเที่ยวนี้ไปสอบครั้งที่สอง
ใช่
แล้วติดไหม
ติดเรียบร้อ
ติดเรียบร้อยป้าว่าเขาแค่เป็นคะแนนสงสารหรือเปล่า
ย
ใช่ก็น่าจะมี
ตอนตอนที่ทำเป็นยังไงบ้างตอนที่ทำ
เดา
ตอนที่ทำเสร็จอะ
เดาอยู่ก็
ฮะมั่นใจไหม
ไม่คือตอนที่ทำเสร็จอะคือมันแบบมันชิดเวลาเลยค่ะแบบทำไม่บางข้อก็ทำไม่ทัน
อ๋อ
อืมเกดบอกว่าเกดบอกว่ามีทำไม่ทัน
เออก็คือ ทำไม่ทันด้วย
อืมใช่แล้วก็อะไรนะบางอันบางข้อคิด คิดได้ไม่ตรงกับช้อยใช่ไหมใช่ไหม
<laughs> คือครั้งแรกมั่นใจกว่า
ครั้งแรกมั่นใจกว่าครั้งที่สองใช่พอครั้งที่สองคิดว่าไม่น่าติดมันก็ดันติดค่ะ
แต่ตก เออติดจริงหรือเปล่าหมาม้าเอาผลมาโชว์ดูสิ
เดี๋ยวดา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 
ฮะ เด้อเด้อเด้อ
ดาดา ดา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 
ไหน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  ไหนไหน
อภินพิชชาสีมาพีเทศ
โอ้ย เย้ แสดงว่าปีหน้าน้องเกดจะย้ายโรงเรียนแล้วแน่นอนนะคะ
เย้
หลายคนคงงงนะว่าทำไมถึงต้องย้ายเรียน
เออ เออทำไมต้องย้ายฮะ
เออไม่ดีคือแม่แอนอะรู้สึกว่าเรียนอินเตอร์ก็ดีแหละนะคะหนึ่งน้องเกดได้ภาษาคือตอนนี้เขาเรียนมาทั้งหมดปสามปสี่ปห้าปีนี้ปหกใช่ไหม
อืม อืม
เออเรื่องภาษาได้ดีมากๆแล้วเขาก็ให้อิสระในการคิดของ
อืม
กับเด็กทุกคนอะไรเงี้ยแนวความคิดของเด็กคือจะกล้าพูดกล้าแสดงออกมีความมั่นใจในตัวเองนะคะแต่สังคมมันค่อนข้างแคบค่ะเพราะในห้องมี
อืม อืม เพราะว่ามีห้องหนึ่งมีกี่กี่คน
มีอยู่สิบคนค่ะ
สิบคนเออเพื่อนมันจะแคบแถมเป็นต่างชาติอีก
ใช่แล้วสิบคนคือมีคนไทยแค่สามสี่คนนอกนั้นต่างชาติล้วนต่างชาติก็แบบวนเวียนไปไปมามา
อ่า เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่เขาจะแบบทำงานเสร็จเขาก็กลับประเทศเขาก็จะไม่มีเพื่อนเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วแม่แอนคิดว่าเอ้ยวัยมัธยมหรือเป็นเป็นต้นไปมันจะเป็นวัยที่ เป็นพื้นฐานที่เป็นเพื่อนซีต่อไปในอนาคตยาวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ
<laughs> จะไงวะเพื่อน
คือทุกวันนี้แม่แอนเพื่อนซีก็เริ่มตั้งแต่วัยมัธยมขึ้นไป
อ๋อเอางี้อย่างงี้เพื่อนเพื่อนที่สนิทกันจริงๆแล้วมีผลจริงๆนะบอกเลยว่าประมาณมต้นมปลาย
ใช่ ใช่
นะคะแล้วก็มหาลัยส่วนใหญ่มปลายเนาะ
คือมันเขายังสามารถแบบว่าช่วยเหลือเราจนถึงทุกวันนี้ที่เราแก่ตัวแล้วทำงานแล้วเนี่ยนึกออกปะยังสามารถมี connection
เออ โอเค อืมอืมอืมและ connection กันอยู่ นะคะ
นี้
ดังนั้นโรงเรียนใหม่น่าจะดีนะสำหรับเกสนะคะ
ใช่
ค่ะ
อ่าโอ้โหตื่นเต้นเลยอ่ะฉลองไหนดีอยากไปกินข้าวที่ไหนดีนะ
มาซื้อข้าวมาให้แล้ว
<laughs> ทำไมมาวะตัดโอกาสเยอะเอางี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะต้องไปฉลองกันแน่ๆนะฮะแต่ว่าวันนี้เราก็มาแถลงไขก่อนนะมีคนบอกว่าทำไมไม่ประกาศผลครั้งที่แล้วดราม่า
ใช่ค่ะ ดาราร้องไห้
<laughs> ร้องไห้เหรอร้องไห้เหรอ
ร้อง ร้อง
ฮะ
ไม่
ทำไมไม่ติด
ไก่หนูทำไมสอบแล้ว
ยังไงยังไงยังไงอ่ะแถลงไป
ไม่รู้อ่ะมัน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 
ป้าว่าเที่ยวนี้เขาสงสาร
ใช่
สอบครั้งที่สองแล้วให้
คืออาจจะแบบ พูดบั่นทอนลูกใช่ไหม อาจจะคะแนนเพิ่มอีกคะแนนหนึ่ง
ไม่หรอกไม่หรอก อาจจะได้ก็จริงๆก็ได้เนาะหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่น่าได้
ไม่ได้หนูหนูว่าตัวเองบอกว่าหนูว่าเขาช่วยหนู
อ่า อ่า
<laughs> คือรู้สึกว่า อาจจะแบบมี progressive ที่ดีขึ้น
อ่าคะแนนคะแนนเพิ่มขึ้น
มีความก้าวหน้าของคะแนนอะไรอย่างเงี้ย
คะแนนเพิ่มขึ้นนะ
เออ
โอเคอ่ะก็ใครดูคลิปนี้อยู่อย่าลืมเขียนยินดี congratulation กับ
เย่จุด พลุปังปังปัง
baby Gate ด้วย สาวเกตนะคะขึ้นปหนึ่งโรงเรียนใหม่แล้วนะโอเคอ้าวแล้วกายไปสอบไหม
ได้เหรอ
กายอยู่กรุงเทพคริสเตียนดีแล้ว
กายอยู่คริสเตียนดีแล้วเพราะว่ามาม่าจ่ายแป๊ะเจี๊ยบไปแล้วจ่ายให้มันยาวๆถึงมหก
อ่ะโอเควันนี้นะคะก็ congratulation ยินดีกับน้องเกดนะคะอ่ะวันนี้บายบายก่อนดีกว่าค่ะ เดี๋ยวมีอัปเดตอะไรนะจะจะถ่ายคลิปให้ดูอีกทีนะอืมค่ะ
ได้ค่ะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปของเราอยู่
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะเอาบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย